สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญสำเร็จทุกประการ หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ เป็นเหรียญรูปหลวงพ่อพัดครึ่งองค์นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อชนวนนะครับ ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญแกะมือโบราณนะครับ จะเขียนว่าที่ระลึกวางศิลาฤกษ์ ศาลาร้อยปี หลวงพ่อพัด เนื้อชนวนจะออกผิวรุ้งนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเขียนว่า อายุวัฒนมงคล 99 ปี มีตอกโค้ดชอช้างไว้นะครับ คือเนื้อชนวนนะครับ มีตอกโค้ด ยิงโค้ดเลเซอร์ไว้ด้วยนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ กันการปลอมแปลงนะครับ จะมีรูปยันนะครับ มีลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ เขียนด้านล่างว่าวัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ด้านหน้ากล่องนะครับ จะเขียนว่าสำเร็จทุกประการ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ชื่อรุ่นเป็นมงคลนะครับ คิดสิ่งใดจะสำเร็จทุกประการนะครับ ดังคำอวยพรหลวงพ่อนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ วางศิลาฤกษ์ศาลา100 ปีนะครับ ดวงตาหลวงพ่อคมชัดมากนะครับ วันนี้ก็พามาชมเหรียญสำเร็จทุกประการ หลวงพ่อพัฒน์ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ